สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับทุกท่านนะครับกับเพจร้านป.เกษตรรุ่งเรืองนะครับสาขาป่าพยอมนะครับวันนี้ก็มานำเสนอแล้วก็รีวิวตัวปั๊ม3สูบปั๊มพ่นยาปั๊มพ่นฮอร์โมนทุกชนิดนะครับกับเพจร้านป.เกษตรรุ่งเรืองนะครับวันนี้ก็มีทั้ง2แบบมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นอันดับแรกนะครับก็เป็นปั๊ม3สูบธรรมดานะครับที่เพื่อนๆน่าจะมีติด ไว้ที่บ้านอย่างละตัว2ตัวนะครับตัวนี้ก็ใช้ระบบ ขับเคลื่อนด้วยสายพานนะครับเป็นมูเล่นะครับ สามารถใช้งานได้ กับเครื่องยนต์ 5.5 แรงม้านะครับหรือจะเป็นมอเตอร์1แรงม้า2แรงม้า3แรงม้านะครับผมจะมา ลงถึงรายละเอียดนะครับข้อดีข้อเสียของปั๊มแต่ละอย่างนะครับ โอเคนะครับมาอันดับแรกครับก็เป็นตัวปั๊ม3สูบธรรมดานะครับขนาด6หุนนะครับใช้มูเล่นะครับขับเคลื่อนตัวเครื่องยนต์นะครับ ก็ดีนะครับก็ดี สำหรับตัวนี้นะครับคือ1นะครับสามารถลากสายได้3สายนะครับ3สายนี้นะครับขึ้นอยู่กับตัว เครื่องยนต์ที่นำมาฉุดด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์หรือเครื่องยนต์นะครับต้องกำลังแรงม้าต้องตามที่สเปคตัวปั๊มนี้กำหนดนะครับไม่ว่าจะเป็น 5.5 นะครับหรือมอเตอร์1แรงม้า2แรงม้า3แรงม้านะครับ สามารถลากสายได้เป็นร้อยๆเมตรนะครับตัวนี้ก็สินค้าจะส่งเก็บเงินปลายทางเหมือนกันนะครับสำหรับข้อเสียนะครับคือการบำรุงรักษาและก็น้ำหนักที่ค่อนข้างเยอะนะครับเมื่อลูกค้า นำไปติดตั้งนะครับกับเครื่องยนต์หรือมอเตอร์นะครับใส่แท่นประกอบเรียบร้อยจะทำให้น้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับ ขนส่งเคลื่อนย้ายค่อนข้างจะลำบากนะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ต้องการเคลื่อนย้ายแบบรวดเร็วแล้วก็สะดวกนะครับผมแนะนำให้ใช้เป็นตัวนี้นะครับแล้วก็อันดับที่2นะครับจะเป็นสายพานนะครับอันนี้คือ จะสิ้นเปลืองค่อนข้างเยอะนะครับถ้าตั้งสายพานไม่ถูกต้องนะครับไม่ถูกวิธีนะครับหรือสายพานเอียงสายพานบิดนะครับจะทำให้สิ้นเปลืองงบประมาณในสายพานนะครับแล้วก็น้ำมันนะครับน้ำมันเครื่องตัวหลักนะครับ น้ำมันเครื่องที่คอยกับ ตัวเครื่องยนต์นะครับที่คอย จุดปั๊มนะครับจุดปั๊มด้านหน้านะครับต้องเปลี่ยนต้องถ่ายบ่อยๆนะครับแล้วก็ ตัวจระวีนะครับ3ช่องนะครับอันนี้ต้องเปลี่ยนถ่าย ในกรณีที่ใช้งาน 3-4 ชั่วโมงนะครับ นี่จะเป็นข้อเสียนะครับแล้วก็ต้องขันน็อตนะครับเพื่อดึงนะครับสายพานให้ตึงอย่างสม่ำเสมอนะครับ pressure หรือแรงดันตัวนี้ได้แค่นะครับ60 บาร์นะครับถือว่าเต็มที่นะครับสูงสุดที่ใช้กันอยู่ส่วนมากก็จะเป็น40นะครับ60ไม่สามารถทำได้ถึงนะครับเพราะก้านก็เหวี่ยงจะขาดได้นะครับถ้าเพื่อนๆเร่งเครื่องยนต์เกินอัตราที่กำหนดนะครับโอเคนะครับไปกันตัวต่อไปนะครับเป็น ปั๊มมินินะครับที่ติดกับเครื่องยนต์นะครับขนาด 3.6 แรงม้า 4 จังหวะนะครับกับลายปั๊มนะครับ เป็นระบบพ่นยาที่ชนกับเครื่องยนต์นะครับตัวนี้ราคา 6,500 บาทนะครับสินค้าจัดส่งเก็บเงินปลายทางเรียบร้อยแล้วนะครับ 6,500 บาทนะครับรวมค่าจัดส่งให้แล้วนะครับตัวนี้ก็ คุณลักษณะพิเศษนะครับจะมีกระบอกสำหรับอัด แรงลมนะครับแล้วก็ตัวเสื้อปั๊มต่างๆจะเป็น ทองเหลือง 100% นะครับไม่ใช่ผสมนะครับทองเหลือง 100% นะครับทางร้านได้ทำการตัดแกะดูเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ ตัว เครื่องยนต์ที่กระทัดรัดสามารถหิ้วหรือพกพาไปไหนมาไหนได้นะครับในกรณีที่ เส้นทางในการเดินนะครับหรือการขนส่งลำบากนะครับเราก็ใช้เป็นตัวนี้นะครับ มันจะกระทัดรัดนะครับสามารถหิ้วคนเดียวได้นะครับไม่ต้องรบกวนคนข้างๆนะครับน้ำหนักก็อยู่ที่ 12.5 กิโลกรัมนะครับผมชั่งเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้แรงดันสูงสุดจะอยู่ที่100นะครับ100 บาร์นะครับส่วนมากที่ใช้เต็มที่ก็ลูกค้าใช้อยู่80 บาร์นะครับ80 ปีMPa นะครับส่วนมากก็จะใช้แค่นั้นนะครับตัวนี้การบำรุงรักษานะครับไม่มีจระบีนะครับมีแค่น้ำมันเครื่องช่องเดียวนะครับน้ำมันเครื่อง1กระป๋องสามารถใช้1ปีนะครับน้ำมันเครื่องจะแห้งช้ามากนะครับเพราะว่าตัวเสื้อปั๊มที่ทำมากระทัดรัดนะครับตัวนี้ก็จะเป็น เคลือบด้วยเงินนะครับเคลือบด้วยเงินนะครับ นะครับก้านก็ ฉีดได้200 เมตรนะครับลากสายได้200 เมตรนะครับตัวนี้ก็จะเป็น pressure ปรับแรงดันเพื่อเพิ่มแรงดันให้กับน้ำนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวน้ำล้นนะครับตัวนี้ก็จะเป็น ตัวนี้โทษนะครับตัวนี้จะเป็นตัวดูดนะครับตัวนี้จะเป็นน้ำล้นนะครับ ข้อเสียนะครับข้อเสียตัวนี้ถ้าเร่งเครื่องเยอะๆนะครับจะต้องลูกค้าจะต้องเปลี่ยนหัวเทียนนะครับเปลี่ยนหัวเทียนนะครับแล้วแต่การเร่งเครื่องของลูกค้านะครับหัวเทียนก็จะใช้เป็นหัวเทียนเครื่องยนต์อเนกประสงค์นะครับ 5.5 แรงม้านะครับเท่ากันเลยนะครับ โอเคนะครับแล้วก็ จะต้องดูแลเรื่องนะครับน้ำมันเบนซินนะครับน้ำมันเบนซินก็ 9195 ได้หมดนะครับตัวเร่งเครื่องก็จะอยู่ด้านท้ายเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับแท่นรองนะครับจะเป็นยางกันสะเทือนนะครับทำให้เครื่องเวลาสตาร์ทนะครับนิ่งมากนะครับไม่สั่นสะเทือนนะครับ ก็ดีก็หลายอย่างนะครับ1พกพาสะดวกหิ้วให้สบายนะครับแล้วก็ไม่ต้องเปลืองสายพานไม่ต้องเปลืองมูเล่นะครับไม่ต้องเปลืองน้ำมันเครื่องจระบีนะครับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อมาได้กับเพจร้านป.เกษตรรุ่งเรืองนะครับ0916439355นะครับสินค้าจัดส่งนะครับย้ำนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับเก็บเงินปลายทางไม่ต้องโอนก่อนนะครับเก็บเงินปลายทางโดยไปรษณีย์นะครับราคา 6,500 บาทรวมค่าจัดส่งแล้วนะครับขอบคุณสำหรับที่ติดตามรับชมสาระดีๆจากเพจร้านป.เกษตรรุ่งเรืองครับผม